สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับตี๋หนับชวนหิวนะครับจะ ชวนคุณผู้ชมนะครับ ลองเข้าไปดูการซื้อการขาย ผลไม้จากจันทบุรีนะครับหรือว่า ตรงเนี้ย คราวที่แล้วนะครับหรือในคลิปก่อนหน้าเนี่ยเคยทำการซื้อ ขายนะครับในวัดศรีเมืองนะครับ ก็คือเราสามารถที่เอาผลไม้ไปซื้อไปขายที่วัดศรีเมืองแต่ตรงนั้นน่ะบางคนคือไม่อยากเสียเวลา นะครับอยากจะ บางทีเรานั่งทำงานอยู่ใน มือถือนะครับหรือคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับเราอยากที่จะ ค้นหาหรือว่าอยากจะซื้อขายนะครับผลไม้เนี่ยนะครับ ในเฟซหรือว่าในเพจนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อขายตรงนี้ได้นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้น เพจให้เห็นนะครับตรงนี้นะครับว่า <coughs> มีFacebook หรือในเพจอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปใช้คำเฉพาะนะครับแล้วก็ไปหาสิ่งที่ต้องการได้ใน Facebook หรือว่าในอะไรก็ตามนะครับก็จะสามารถที่จะหาข้อมูลตรงนั้นได้นะครับ ก็ สามารถ ลองหาดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งคือกลุ่มชาวสวนตราดจันทบุรีนะครับขายเงาะนะครับหรือว่าเราลองใช้ ตัว search หานะครับว่า เราจะหาคำว่าอะไรบ้างอย่างเช่นเงาะนะครับพอพิมพ์คำว่าเงาะปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเงาะจันทบุรีเจ้าของสวนขายเองหรืออะไรเนี่ยนะครับก็ลองดูนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปหาในพวกนี้นะครับว่า เราจะเข้าไปดูพวกนี้ยังไง นะครับพอเรา หาได้แล้วนะครับเราต้องการที่จะเข้าไปดู ในกลุ่มของการขายตรงนี้นะครับเราสามารถจะคลิกเข้าไปในกลุ่มตรงนั้นได้นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับเราก็ไปดูนะครับว่า เราอยากจะเป็นสมาชิกในนั้นหรือเปล่านะครับก็ กดเข้าไปร่วมกลุ่มกับเขาได้นะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโพสต์ของคนที่ซื้อกับขายนะครับ เข้ามาให้เราเห็นนะครับพอ ตรงนี้นะครับก็ จริงๆอ่ะการค้าขายออนไลน์หรือว่าจะธรรมดานะครับ มันก็มีคนที่โกงนะครับ ก็ยังไงก็มีการโพสต์เตือนนะครับว่าให้ระวังคนโกงด้วยนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับยังไงก็ เพื่อนๆที่เข้ามาดูหรือว่าคนFC ที่เข้ามาดูนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยอย่างเช่นโพสต์ของคนสวนนะครับหรือเจ้าของสวนที่ขายเองนะครับ ก็จะไม่มี โดยส่วนใหญ่จะไม่เก็บมัดจำ นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ย คือผมเองนะครับเป็นชาวสวนเหมือนกันนะครับก็บางทีก็โดนเทนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้จริงๆนะครับก็เอาออกไปเล่นะครับไปขายอย่างไป เห็นกับลูกค้าตรงๆเลยนะครับว่า มีของอย่างนี้นะครับคุณซื้อไหมนะครับลองชิมลองต่อรองราคากันได้นะครับแต่ว่าถ้าซื้อขายออนไลน์เนี่ยบางทีถ้าคุณไม่รู้จักเขานะครับคุณก็อาจจะบอกว่า ขอชิมก่อนได้ไหมนะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็นโพสต์ที่ผมได้โพสต์ลงไปนะครับเป็นเพจที่ผมโพสต์ลงไปว่าผมต้องการที่ขายเงาะนะครับ เบอร์ติดต่อเบอร์นี้นะครับขายอยู่หน้าสวนคุณมารับของที่หน้าสวน แล้วพอโพสต์ไปแล้วนะครับก็จะมี อันเนี้ยมันจะมีหลายๆอย่างบางคนอยากจะหามังคุดนะครับคุณก็เข้ามาดูนะครับมันก็จะมีคลิป โพสต์ของบางเจ้านะครับที่ขายมังคุดนะครับ15 ลังหรืออะไรเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าใครอยากได้อยากดูก็ขอราคานะครับ แล้วทีเนี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ย เราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าราคาเขาหรือว่าอะไรยังไงนะครับคุณก็ เข้าไปในตัว อะไรครับข้อความนะครับการส่งข้อความเนี่ยนะครับแล้วคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณไปกดจุดเอาไว้ นะครับคือตามอันนี้เป็นการติดตามนะครับถ้าเราอยากรู้ราคาเนี่ยพอ เขาโพสต์ ราคาหรือว่าโพสต์ว่าขายหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเขาโพสต์ปุ๊บเนี่ยตัว เพจนี้หรือว่า หน้าของโพสต์ตัวเนี้ยนะครับมันจะ ติ๊งติ๊งนะครับสั่นกระดิ่งมาที่เรานะครับว่า อันเนี้ยเขามีการซื้อขายหรือว่าอะไรราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วทีเนี้ยอย่างเมื่อกี้นะครับของผมเนี่ย ผมโพสต์ขายเงาะนะครับ ไปในเพจ ในโพสต์เนี่ยนะครับโพสต์หนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาว่า พรุ่งนี้เก็บเงาะไหมนะครับ หนูเข้าไปดูได้ไหมนะครับแล้วก็ขอ พิกัดนะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเราก็ส่งพิกัดให้เขาดูหรือว่าเราก็บอกเขาว่าเราเก็บเงาะ นะครับก็เขาก็จะถามว่าพี่อยู่ที่ไหนเขาระยาใช่ไหมนะครับผมก็บอกว่าใช่ครับนะครับก็แชร์ตำแหน่งมาให้เขาดูนะครับเขาก็บอกว่า ขอเบอร์ติดต่อจริงๆคือผมให้ไปในโพสต์แล้วนะครับ ก็ พอคุยเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะถามว่าขอชิมรสชาติก่อนได้ไหม นะครับจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนสวนจริงๆเนี่ยเขาให้คุณชิมนะ แล้วคุณก็ไม่ต้องวางมัดจำนะครับ ขออย่างเดียวว่าถ้าคุณจะเอาคือคุณมาเอาแค่นั้นเองนะครับก็เวลาเก็บเนี่ยคือทุกคนก็ต้องใช้คนงานนะครับแล้วก็ อันเนี้ย ยังไงเราก็เก็บนะครับคือคุณยังไงถ้าคุณจะซื้อนะครับคุณก็ คือคุณไม่ซื้อเขาก็เก็บอยู่ดีนะครับเพราะยังไงเขาก็ต้องขายนะครับแล้วก็ถ้าจะเอาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็พยายามคุยให้เคลียร์นะครับเพราะว่าถ้าคุณคุยไม่เคลียร์เนี่ย ก็สงสาร เจ้าของสวนนะครับ หรือว่าคนที่โพสต์ขายนะครับ ก็ อันนี้เขาจะโพสต์นะครับเข้ามาถามนะครับว่า เอา100 โลนะครับแล้วก็ คือเหมือนกับบอกไว้ก่อนว่าจะเอา100 โลนะครับแต่ว่า ถ้า จะให้ซื้อจริงๆคือขอชิมก่อนว่าจะเอา100 โลจริงไหมนะครับ เจ้านี้นะครับ จบที่ราคานะครับ ที่คุยกันนะครับแต่ว่า ได้ทั้งหมด152 กิโล นะครับทั้งหมดนะครับที่ขายนะครับก็คือ152 กิโลไม่จบที่100เพราะว่าคือเขาเข้ามาก็คือเหลือของแค่150 กิโลนะครับ คือ แล้วทีนี้ พอโพสต์ไปก็มีอีกหนึ่งเจ้านะครับเข้ามาซื้อนะครับเข้ามาซื้อตอนอีกเจ้าหนึ่งก็เอาอีก100 กิโลเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตกลงราคาที่22 บาทนะครับอันนี้คือจะทำให้เราเห็นได้นะครับว่าการซื้อการขายตรงนี้นะครับคุณสามารถที่จะ ต่อรองราคาได้กับ เจ้าของสวนนะครับคือถ้าเขาพอใจเขาอยากที่จะขายคุณเท่าไหร่นะครับ คุณก็คุยตกลงกันได้นะครับแต่ถ้าคุณ อะไร คืองี่เง่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็อาจจะโดนเป่าได้นะครับ ก็ ตรงพวกนี้ก็ต้อง ให้ อะไรครับ คือต้องมี ผมเหมือนกับว่าตรงนี้มันอาจจะต้องอยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าคุณ เหมือนกับชาติที่แล้วทำบุญทำกรรมไว้เท่าไหร่นะครับแต่ของที่สวนผมเนี่ย อย่าที่สวนนะครับอย่างเวลาคุณจะซื้อจะขายเนี่ยอันนี้คือดีลจบนะครับก็คุณก็คุยกับเจ้าของสวนให้เรียบร้อยนะครับขอเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับพอติดต่อเรียบร้อยถึงวันที่นัดเวลาที่นัดเนี่ยคุณก็ ขับรถเข้าไปที่สวนเขานะครับหรือไปรับของที่หน้าสวนนะครับก็ถ้าอยากจะดูข้างในขอเจ้าของสวนเดินดูได้นะครับแล้วก็ลองชิมได้ นะครับถ้าชอบพอใจนะครับแล้วก็ดูสินค้านะครับเวลาที่นั่นปุ๊บเนี่ย สามารถจะเทนะครับเทเงาะลงมาดูได้นะครับ ซื้อมังคุดนะครับคุณก็เวลาเลือกมังคุดเนี่ยเลือกไปเลือกไปปุ๊บคุณก็จะรู้เลยว่ามังคุดเนี่ยมี แบบไหนนะครับคุณจะเอาสีดำแดงนะครับดำปัดดอกหรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าทุเรียนคุณจะเอาแบบไหนนะครับเอาแบบ สุก 100% สุก 99 หรือว่า เอาไปแล้วไปป้ายยานะครับคุณจะขายหรืออะไรยังไงเนี่ย คือพวกนี้มันมีราคาแต่ละแบบแต่ละรุ่นนะครับมันไม่เหมือนกันแล้วก็ เขารับประกันให้คุณแค่ไหนนะครับคือ บางคนเนี่ยมานะครับคุณซื้อจากสวนนะครับบางคนเนี่ยซื้อไปขายนะครับซื้อจากสวน คุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันสวยไม่สวยแต่ว่าพอเอาไปเสร็จปุ๊บคุณก็ไปคัดอีกทีนึงนะครับว่าอันนี้เบอร์สวยอันนี้เบอร์รองนะครับอันนี้เงาะคัดเงาะคัดนี่คือคัดทิ้งนะครับราคาจะถูกที่สุดนะครับ เบอร์สวยเบอร์รองเนี่ยจริงๆถามผมว่าการขาย ผลไม้บางอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ ความหวานนะครับ อยากให้ชิมผลไม้ก่อนนะครับว่า รสชาติเป็นไปอย่างที่คุณต้องการไหมแล้ว คุณก็คุยราคากับเขาว่าคุณสู้ได้ที่เท่าไหร่นะครับ เจ้าของสวนพอจะขายให้ได้ไหมนะครับตรงเนี้ยนะครับลองคุยกันดูนะครับ ยังไงนะครับฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม